สวัสดีครับแฟนๆช่องแดง ชาแนล และ เอฟ ซี ใหม่และเก่าทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านที่เข้ามารับชมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาช่วยรับชมและเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณมากนะครับครับวันนี้เช่นเคยเรามาพบกันงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ วันนี้ก็มีแนวทางข้อมูลมานำทุกท่านพิจารณานะครับเจ้าแม่ตะเคียนเข้าต่อเนื่องสองงวดซ้อนแล้วนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เจ้าแม่ตะเคียนงวดที่แล้วก็เข้าสองตัวตรงและตัวโต๊ดนะครับก็ไปชมคลิปย้อนหลังที่ผมทำไว้ได้นะครับก็ให้แนวทาง ห้าเก้าเก้าห้า ก็เข้าสองตัวตรงตัวโต๊ดนะครับ เก้าห้า ล่างนะครับครับงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ แล้วก็มาชมมาลุ้นกันนะครับว่าจะเข้าต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ตามมาด้วยแนวทางข้อมูลแม่นมากขั้นเทพแล้วก็ตามมาด้วยแนวทางข้อมูลอาจารย์โกยบ้านไร่แล้วก็ตามมาด้วยแนวทางข้อมูลเลขเด็ดคนชี้โชคงวดที่แล้วก็เข้าสองตัวตรงๆนะครับครับคนชี้โชคงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ก็ให้แนวทางห้าเก้า ก็เก้าห้า ก็เข้าล่างตรงๆนะครับครับงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกสี่แล้วก็มาชมมาลุ้นกันนะครับว่าจะเข้าต่อเนื่องหรือเปล่านะครับครับวันนี้ก็มีสี่สำนักก็นำให้ทุกท่านพิจารณานะครับครับท้ายคลิปเราก็มาสรุปเน้นๆอีกทีหนึ่งนะครับครับแนวทางตัวเลขอาจจะมีหลุดบ้างเข้าบ้างปะปนกันไปนะครับก็พยายามจะตั้งใจคัดสรรหวยรัฐบาลที่เข้าเป้าและแม่นยำที่สุดมาให้คอหวยรัฐบาลและแฟนๆช่องแดง ชาแนล ของเราได้เลือกชมกันนะครับการันตีด้วยสถิติที่เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ครับเรามาชมแนวทางข้อมูลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับตัวไหนที่น่าติดตามบ้างเรามาดูพร้อมๆกันนะครับก็มีแนวทางชุดชุดสามตัวก็มีแนวทาง หนึ่ง หก เจ็ด ตามด้วย สอง ศูนย์ สาม แปด หก ห้า เก้า ศูนย์ แปด ตามด้วย เก้า เจ็ด ศูนย์ ครับคราวนี้มาดูชุดสองตัวนะครับก็มีแนวทาง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แนวทาง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นี่ก็ชนกับม้าสีหมอกนะครับตามมาด้วยแนวทาง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แนวทาง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ นี้ก็ชนกับเลขบอกลาภนะครับตามมาด้วยแนวทาง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แนวทาง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นี้ก็ชนกับหวยปกเขียวนะครับครับก็ตามมาด้วยแนวทางข้อมูล หก สาม สาม หก หก ห้า ห้าหก หกเจ็ด เจ็ดหก ครับแนวทางหกสามสามหก หกห้าห้าหก หกเจ็ดเจ็ดหกนี้ก็ชนกับของเลขนำลาภนะครับครับครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูล เจ้าแม่ตะเคียนก็นำมาทุกท่านพิจารณาก็ลองพิจารณาดูนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับ ครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งติ๊งๆไว้รอเลยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางข้อมูลใหม่ๆและก็คลิปต่อๆไปของช่องแดง ชาแนล นะครับถ้าชมเสร็จแล้วดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้ผมด้วยนะครับ ครับตามมาด้วยแนวทางข้อมูลแม่นมากขั้นเทพนะครับผลงานก็ดีนะครับก็ให้ชุด สองตัวเน้นๆมาเลยนะครับก็มีแนวทาง สี่ สาม สาม สี่ สำหรับแนวทาง สี่สามสามสี่ ก็น่าสนใจครับงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ก็ชนอยู่หลายสำนักนะครับก็ชนกับของแม่น้ำหนึ่งเจ้าพ่อปากแดงหวยปกเขียวนะครับครับตามมาด้วยแนวทาง สี่ห้าห้าสี่ แนวทาง สี่ห้าห้าสี่ นี้ก็ชนกับแม่น้ำหนึ่งและก็เลขนำลาภนะครับตามมาด้วยแนวทาง สี่เจ็ด เจ็ดสี่ ครับตามมาด้วยแนวทาง สี่แปดแปดสี่ แนวทาง สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดแปดสี่ ก็ชนกับเลขกำลังวันนะครับครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลแม่นมากขั้นเทพก็นำมาทุกท่านพิจารณาก็ลองพิจารณาดูนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับ ครับตามมาด้วยแนวทางข้อมูลอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับก็มีแนวทางชุดสามตัวและสองตัวนะครับก็มีแนวทางชุดสามตัวนะครับก็มีแนวทางเจ็ด สอง สี่ ตามด้วยเจ็ด สอง ห้า คราวนี้มาดูชุดสองตัวนะครับก็มีแนวทาง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นี้ก็ชนกับของอาจารย์หนูนะครับตามมาด้วยแนวทางศูนย์ ห้า ตามด้วยแนวทางหนึ่ง สี่ครับแนวทางหนึ่ง สี่นี้ก็ชนกับม้าสีหมอกนะครับตามมาด้วยแนวทาง หนึ่ง ห้า แนวทางหนึ่ง ห้านี้ก็ชนกับของอาจารย์ช้างนะครับตามมาด้วยแนวทาง สอง สี่ สอง ห้า แนวทางสอง สี่ สอง ห้านี้ก็ชนกับยอดอาจารย์ดังนะครับตามมาด้วยแนวทาง สาม ห้า แนวทางสาม ห้านี้ก็ชนกับของแม่น้ำหนึ่งนะครับตามมาด้วยแนวทาง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งนี้ก็ชนกับเลขกำลังวันนะครับตามมาด้วยแนวทาง สี่ ห้า แนวทางสี่ ห้านี้ก็ชนกับของแม่น้ำหนึ่งและก็นำลาภนะครับตามมาด้วยแนวทาง หก หนึ่ง หก หนึ่งนี้ก็ชนกับม้าสีหมอกนะครับตามมาด้วยแนวทางหก ห้า หก ห้านี้ก็ชนกับเลขนำลาภและก็เลขบอกลาภนะครับตามมาด้วยแนวทาง เจ็ด สี่ แนวทางเจ็ด สี่นี้ก็ชนกับเลขกำลังวันนะครับตามมาด้วยแนวทาง แปด หนึ่ง แปด ห้า แนวทางแปด หนึ่ง แปด ห้านี้ก็ชนกับขวัญใจ รวยไวนะครับตามมาด้วยแนวทาง เก้าสี่ แนวทาง เก้าสี่ นี้ก็ชนกับของดุยพลันนะครับตามมาด้วยแนวทาง เก้าห้า แนวทาง เก้าห้า นี้ก็ชนกับเลขนำลาภนะครับครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลของอาจารย์โกยบ้านไร่ก็นำมาทุกท่านพิจารณาก็ลองพิจารณาดูนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนเด้อครับ ครับตามมาด้วยแนวทางข้อมูลเลขเด็ดคนชี้โชคงวดที่แล้วก็เข้าสองตัวตรงๆนะครับครับงวดนี้ก็ให้ชุดสามตัวและสองตัวมานำให้ทุกท่านพิจารณานะครับชุดสามตัวก็มีแนวทางหนึ่ง หก เจ็ด หมุนนะครับหนึ่ง เจ็ด หก หก เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด ตามด้วยเจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก ครับตามมาด้วยแนวทางสาม หก สี่ สาม สี่ หก หก สี่ สาม หก สาม สี่ สี่ สาม หก สี่ หก สาม ครับคราวนี้มาดูชุดสองตัวนะครับก็มีแนวทาง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ แนวทาง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ นี้ก็ชนกับหวยปกเขียวนะครับตามมาด้วยแนวทาง ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ตามด้วยแนวทาง สาม สี่ สี่ สาม แนวทาง สาม สี่ สี่ สาม นี้ก็ชนกับของแม่น้าหนึ่งนะครับตามมาด้วยแนวทาง สาม แปด แปด สาม แนวทาง สาม แปด แปด สาม นี้ก็ชนกับเสือตกถังพลังเงินดีนะครับตามมาด้วยแนวทาง หก ศูนย์ ศูนย์ หก แนวทาง หกศูนย์ศูนย์หก นี้ก็ชนกับหวยปกเขียวนะครับตามมาด้วยแนวทาง หกสี่ สี่หก แนวทาง หกสี่สี่หก ก็น่าสนใจครับก็ชนอยู่หลายสำนักนะครับก็ชนกับม้าสีหมอกเลขนำลาภและก็เลขบอกลาภนะครับครับตามมาด้วยแนวทาง หก เจ็ด เจ็ด หก แนวทาง หกเจ็ดเจ็ดหก นี้ก็ชนกับหวยปกเขียวนะครับครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลเลขเด็ดคนชี้โชคก็นำให้ทุกท่านพิจารณาก็ลองพิจารณาดูนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับครับถ้าไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะครับครับคราวนี้เรามาดูเลขที่ชนกันสำหรับสี่สำนักนี้นะครับก็มีแนวทาง หกห้า ห้าหก ของเจ้าแม่ตะเคียนก็ชนกับของอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับ หกห้าห้าหก นะครับแล้วก็มีแนวทางก็มี หกเจ็ดเจ็ดหก ของเจ้าแม่ตะเคียน ก็ชนกับของคนชี้โชคนะครับ หกเจ็ดเจ็ดหก และตามมาด้วยแนวทาง สามสี่สี่สาม เลขเด็ดคนชี้โชคนะครับ สามสี่สี่สาม ก็ชนกับของแม่นมากขั้นเทพนะครับ สี่สามสามสี่ ครับนี่ก็คือสี่สำนักก็นำให้ทุกท่านพิจารณานะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจจะหยิบจับหรือจะเจ็บเอาไปพิจารณาในการตัดสินใจเลือกซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งก็รีบเอาไว้เลยนะครับก่อนที่จะหมดแผงก่อนหรือเกลี้ยงแผงนะครับที่นำมาฝากก็ผลงานเข้ามากกระหลุดนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาช่วยรับชมและเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณมากนะครับที่เป็นกำลังใจกันตลอดมา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วขอบคุณเจ้าของข้อมูลสำหรับเลขเด็ดไว้ณที่นี้ด้วยนะครับครับขอให้ทุกท่านโชคดีและเฮงประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ พบกันแนวทางข้อมูลใหม่ๆ คลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะครับ